สวัสดีครับผมดีมครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะผมแล้ววันนี้นะผมจะมาเปิด LuckyBlock ลิเวอร์พูลกับแมนยูนะผมตอนนี้ผมอยู่กับใครครับผม
คุณโก้ครับผมแย่
โอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่กับโก้นะครับผมก็โก้ก็จะใช้ LuckyBlock แมนยูครับผมนี่นะครับส่วนผมก็จะเป็น LuckyBlock
แย่
ลิเวอร์พูลนะครับผม ก็ทรงก็คล้ายๆกันต่างกันที่โลโก้แค่นั้นเองนะครับโอเคส่วนยานี่ผมไม่ใช้ดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในสนามกลางครับผมไม่อยู่บ้าน ลิเวอร์พูลหรือว่าแมนยูนะครับอยู่บ้านของบ้านกลางเลยนะครับนะ
เคฟ
โอเค
แย่
ก็เดี๋ยวมารีวิวก่อนรีวิว LuckyBlock ก่อนนี่อันนี้ลิเวอร์พูลก็จะเป็นอย่างนี้ไหนแมนยูเป็นไง
นี่
นี่ครับผมอย่างสวยนะครับ นะ
สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยครับผมโอเคคลิปนี้ครับกี่ไลค์ดี
ผม10ไลค์ครับผม
โอเคของผมก็คนละไลค์ไปนะครับผม
นี่ โอเค
ยิ่งพันไลค์ยิ่งดีโอเคเดี๋ยวลองเปิดก่อนเอ้าไม่มีอะไรเลย โอ้โห
นี่
แมนยูของดีโอเคโก้ไปอยู่ฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนี้
โอเคผม
โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดเสร็จแล้วเราจะมาสู้กันนะผมจะมาดูว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูใครจะชนะ โอเค
ไปครับ
จัดไปโอ้โหพี่ได้ของชั่วใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นนะโอ้พี่ได้ของดีว่ะโอ้แต่แถวนี้มันไม่มีไม้ดิจบเลย
อู้ได้ฟองน้ำมาแหละ
โอเคไม่เป็นไร เราอยู่ในสนามผมโอเคมีธนูตาย มาดวลกับกูก็ได้มาโอ้โหมันตายว่ะโอเค จัดไปได้พี่ได้
ไอ้เหี้ย
รองเท้าเพชรว่ะ
โอเค
ไม่จะเอาเหรอฮะ
ผมได้เป็น
นายจะเอาเหรอนายจะเอาเฮ้ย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 
แอปเปิล แล้วก็ กดอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหตอนนี
อู้แอปเปิลอีกละ
้ของแมนยูก็น่าจะโอเคอยู่แต่ของลิเวอร์พูลน่าจะมาก่อนว่ะนะ
เยอะ อู้ อู้ถึงกับแหลก
แหลกเลยเหรอจริง
เอา
โอ้โหไม่สนามไปหมดแล้ว
อย่างโหด ยิมสนามเลยพี่ <laughs>
ของจริง ของจริง
โอ้ย ไปอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
โอเค นี่ได้ของดีมา อะไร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 
อุ้ยได้อะไร
อะไรอะไรตายไป โอ้โถอย่ามาซ่ากับพี่นะน้องเบ่า
ใส่ได้ไหม
อะไรโก
มันเป็นอะไรไม่รู้พี่นี่
ไหน
มันคือ What
ไหนเดี๋ยวไปดูเอ้ยเดี๋ยวก่อนไป
ตัวนี้พี่
โอ้ได้เหล็กมาไม่เอาไปกว่าไหนนะโก้ไหน
นี่พี่
อ๋อเก็บไว้กับตัวเลยเก็บไว้ในตัวมันจะมี ประสิทธิภาพคือให้เราแบบโหดขึ้นอ่ะ เห็นสถานะด้านซ้ายป่ะล่ะมันจะมีขึ้นให้เรา
ไม่เห็นพี่
ใช่เหรอไหนเอามาให้พี่ดิ
น้อยเหลือเกิน นี่พี่
อันนี้
เอ้ย ไอ้อย่ามาใกล้
อ๋อเก็บไว้ในตัวมันจะไม่ขึ้นสถานะแต่คือมันจะขึ้นว่าเราแข็งแรงขึ้นเว้ย นี่มันจะเอาไว้เฮ้ย
โอเคพี่
ตอนเราเปิด LuckyBlock เราจะเป็นพันธมิตรกันก่อน ใช่ จะเป็นพันธมิตรกันก่อน เปิดเสร็จเท่านั้นแหละ
อะไรเนี่ยดอกไม้
<laughs> เปิดเสร็จเท่านั้นแหละ
ไม่เยอะ เดี๋ยว
แดงเดือดแน่นอน
เดือดเลยโอ๊ย
<laughs>
ค้างไอ้
โอ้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 พี่ค้างโอ้
ไอ้หัวฮีโร่บาย
จะเอาไปแล้ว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  ตอนนี้เราไม่ได้อยู่แอนฟิลด์หรือโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ
ปั๊บ ปั๊บ
โอเคก็สามารถเชียร์กันได้นะผมว่าเชียร์DREAMKUNG หรือเชียร์โก้นะครับคุณโก้ครับ
ครับผม
ใช่ โอเค
อะไรซอมบี้อะไร
ปาบ ปาบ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 
ตอนนี้ผมไม่ได้อะไรเลย
กำ โอเค
ใช้ยาก่อน
นี่
โอ้
สนามนี้ เป็นสนามกลางโอ้โหตรงนี้เละหมดเลยวะ
เกือบตาย
ลอง
อย่างเละ
โยนสิเราจะได้อะไร ข้างบนโอ้โหไม่น่าเปิดตรงนี้แม่งบั๊ก โอเค ตรงนี้เป็นศึกแดงเดือดครับผม
ป้าบ
โอเคอันนี้เอาจริงๆโก้เชียร์ทีมอะไร
เชียร์ทีม เอ่ม ทั้งเชลซีทั้งแมนยูครับ
อ๋อทั้งเชลซีทั้งแมนยูแต่เอาที่หนึ่งในใจดิที่หนึ่งในใจ
เอาเชลซีพี่
อ๋อเชลซีเหรอโอเค
ครับผม
อัตตาเก
ป้าบ อุ้ยเราได้
เดี๋ยวอาจจะมีLuckyBlock เชลซีกับอาร์เซนอลก็ได้นะก็กดไลค์รอได้เลยนะครับ แน่นอนมาแน่นอนบอกได้คำเดียว
โอ้ อย่างเยอะ
อะไรอย่างเยอะก็
มันคืออะไรเนี่ย
โอ้อันนี้โอ้โห ดูเชิง
อะไรพี่
เปล่าไม่บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆ
ตายแล้วผมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
<laughs> ไม่มีอะไรจริงๆ
เอ้ยนั่นลืม
โอ้พี่รู้สึกว่าพี่จะฟูแล้วแหละนะพี่ไม่ต้องการอะไรแล้วนะตอนนี้แต่ยังเหลืออีก50อันนะคิดดูโก้ โอ้โห LuckyBlock ลิเวอร์พูล
ของผมเหลือ 39
ของจริงว่ะนะ
อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยฮะ
โก้พี่ว่าเราสู้กันอย่างเดียวมันจะไม่มันว่ะ เห็นโกแต่ละฝั่งไหม
แล้วเราจะทำไงพี่ เห็นพี่เห็น
ทำลายใยแมงมุมให้หมดดีกว่าหรือทำลายโกให้หมดอะคนนั้นชนะดีป่ะ
ได้หมดพี่
โอเค
ได้เลยพี่
แต่โกของพี่มันยังไม่เป็นอะไรเลยนะแต่ของโกมันพังไปแล้วอะเห็นป่ะ
ใช่พี่ โอ้โห ของยิง
โอเค
มีแต่ขยะ
มีแต่ขยะ what the fuck โอ้ได้แอปเปิล
อะไร บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างเยอะ
เราได้แอปเปิลมา
โอ้โห ไม่น่าพูดถึง
โอ้
อืม
โหพี่ของดีว่ะโก้
อะไรเนี่ยเละหมดแล้วเนี่ย
เละตุ้มเป๊ะ
ผม
อะไรเละตุ้มเป๊ะสนามไปหมดแล้ว
นี่คือฝีมือของใคร
คุณโก้ครับแน่นอน ไม่ใช่ใครที่ไหน โอ้โห pickaxe นี้มันโหดเกิน
เราต้องเปิดให้
โอ้โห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 อย่ามาซ่ากับพี่นะน้องนะ ไป โอเค
อันนี้ โอเค
โอเค
เราต้องไปเป็นตอนกลางคืนนะ
โอ้นี่มันคือ
ถึงจะ
missing ใช่ไหม missing texture โอเคแต่คือไม่ต้องการแล้วคือเราเกาะเราฟูลเรียบร้อย
โอเค
อาตะเก ฮึบ เอ้ย ของไม่มีของดีเลย โอ้โห อันนี้กับอันนี้ อันนี้เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค จัดไปตอนนี้ผมออกนอกสนามเราต้องเข้าสนามก่อน โอ้โห โอ้ของดีทั้งนั้น ตอนนี้โก้เปิดได้อะไรวะนั่นอะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู โอเค นี่ครับผม LuckyBlock ลิเวอร์พูล อ้าวเฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เริ่มแผ่วละเริ่มแผ่วละนะฟอร์มอ้าวมันค้างนี่วะ โอเค อาตาเกตอนนี้โก้ทำอะไรอยู่วะ
จบแล้วพี่ของไม่มีเลย
ใช่เหรอ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีดาบไม่มีอะไรเลย
เอาจริงดิมันไม่ OP หรืออะไรวะ
จริงพี่ ไม่โอพีเลยมีแต่ไอ
งั้นพี่ให้14 อันนะ
อู้
ลัคกี้บ็อกแมนยูมันก็น่าจะดีอยู่นะเอานี่ไปโอโก้พี่ให้เลยหมดเลย
ไอพี่
ให้ยืมลิเวอร์พูล
โอเคพี่ ขอบคุณครับ
โอเคเพราะว่าของพี่ full แล้วไงไม่ใช่อะไร โดยเฉพาะอันนี้แม่งโคตรจะโหด
ผมไม่มีอะไรเลย เอ่อ
มันต้องตายกันไปข้างนึงแหละอย่างนี้ Oh my god โอเค ลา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 
อู้ได้ของดีจริงด้วยพี่
ใครยิง ใครยิงกูใครยิงกูใครยิงกู เอางี้ไหมโก้ไอเรื่องโกเนี่ยช่างแม่งละเรามาสู้กัน3 ครั้งดีกว่า
โอเคพี่ได้เลย
จัดไป
อ่าอู้
ดีขึ้นไหม LuckyBlock ลิเวอร์พูล
ดีครับพี่มันได้ธนูเลย
สงสัย LuckyBlock แมนยูมันน่าจะไม่โอ ต้อง LuckyBlock เชลซีแล้วแหละอย่างนี้
จะไปพี่
<laughs>
อู้ได้รองเท้ามาเลย
อาตาเกตอนนี้ก็รอคุณโก้ครับไป ก็มีอะไรชี้แจงปะวะโอ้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 
อู้ อีกแล้ว
โหสนามไปหมดสนาม
ไปหมดละ
ไปหมดละสนาม
เอ๊บอืม
โอ้โหสนามไม่ ไปหมดเลย
เออ
โอ้โห
โอเคเอ้ยยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังเหลืออยู่กี่อันนี่
โอ้โหพี่แมนยูเพิ่งได้ของดี
ใช่เหรอ ตั้งแต่เปิดมานี่แมนยูเพิ่งมีของดีเนี่ยนะ
ใช่ ใช่พี่
จบแล้ว
ดีแบบดีโคตร
อ้าว
ไม่โคตร
โอเค ก็ เดี๋ยววันที่เท่าไหร่วะ อาทิตย์นี้มั้งก็จะมีลิเวอร์พูลกับมาดริดแข่งกันชิงแชมป์ยูฟ่านะผมก็รอดูเดี๋ยวนะอาจจะมา live stream แล้วก็นั่งดูไปพร้อมกันนะมั้งนะ มั้ง
แฟนตัวจริงแฟนตัวจริง
ใช่แล้วคืนนี้มีแมนยูกับเชลซีเว้ย
ไอ้เหี้ย
แข่งกันชิงแชมป์ FA ครับ
แล้วผมจะเชียร์อะไรดี
เชลซีแหละเนาะไม่ต้องหรอกแมนยูอะ <laughs> เราเล่นใครเด็กผีก็นะ ไม่ได้โกรธอะไรหรอก
โอเค
มาพร้อมแล้วใช่ไหม
ต้องรีบเปิดละ ต้องรีบเปิดละเปิดให้หมด
เหลือกี่อันนี่
เอ้ยได้ มีของเอ้ย อะไรมันติดอะไรเนี่ยฮัลโหล เอาติดพี่ทีพีไปหน่อย
ได้ ติด โอเค
อันนี้เนี่ยโอเค ป้า
ตอนนี้ผมก็เป็นไอ้แคระล่องหนนะครับนี่เห็นปะ
ป้า ป้า โอเคพี่หมดละไม่มีอะไรละ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาสู้กันนะครับแต่ดูจากสนามแล้วกูไม่น่าสู้เลย <laughs> โอเค
จบละ
ก็ใครอยากเห็นผมสู้กับโก้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ไปดูกันเลยไป
เย้ โอเคพี่
ไหนวะเดี๋ยวเราจะสู้กัน3ครั้งนะครับผม โอเค
ผมแพ้ไม่ต้องคิดอะไรมาก
แพ้อะไรหรอ <laughs> ยังไม่แน่ไม่นอน
โอ้โหจะแตกแล้วก็
โดนไหมนั่นอ่ะ จะแตกอยู่ละอันนี้พี่ให้ยืมเกาะเอาไหม
ไหนพี่
นี่เดี๋ยวพี่คาบให้ก่อน
ปิ้ว
เกาะ อันนี้
เคลครับ
อ่ะ พี่ให้ยืม เห็นปะ
เคล
ก็คือแบบว่าทีมแบบฟุตบอลมันก็ต้องแบบมีแบ่งปันกันบ้าง
ใช่
<laughs>
<laughs> โอเค
น้ำใจนักกีฬาไงเยี่ย
เราจะใช้โอเค
หมวก เหลือหมวกกับโก้โก้ยังไม่มีหมวกเลยเนี่ย
มาพี่
มาเอากับพี่มาอ๋อมีแล้วโอเคก็พร้อมยังโก้
นี่พี่มีแล้วมีแล้ว เอาแล้วพี่
ไป
อืม
มองไม่เห็นเลยไวเกิน
พี่เข้าไหมเนี่ย
เดี๋ยวทำไมมันโอเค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  โอเค โอเค โอเค
ต่างคนต่างตีไม่เข้า
ว่ะเฮ้ย เกาะมันดีไงใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็ ไอพี่เราไปทุบโกดีไหมนี่มันตีกันไม่เข้าเนี่ย
ว่ะ อันนี้โกใครวะนะอ้าวนี่โกโก้โกโก้ด้วยชิบหายแล้วขุด
โอเคพี่ เอ้ย
ขุด ขุดเฮ้ย <laughs> อะไรโก้อะไร
อย่าเย็นด้วยอย่าเย็นติดละ
อ๋อชิบหายติดสตันแล้วกู
อืมอืม
โอเค
สแปมไปละไม่อยู่ละ รีบไปขุดดีกว่า
โอเคขุด
โอ้ยยังรู้ว่า
ขุดขุด ไปแล้วไม่รู้แล้วขุด
ไม่สนแล้วไม่สนแล้วไม่ตีแล้ว
ขุด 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 โหถ้าเกิดมีไอ้นี่นะมึง <laughs> โชเวลมึง
จบละจบละ
ลาลาลา ตอนนี้ผม
ขุดหนึ่ง
เราจะเสี่ยงกันดู
ไม้
ว่าโก้ขุดถึงไหนแล้ว ว่ายังมีลัคกี้บ็อกแมนยูเหลืออยู่เลย
ใช่เหรอพี่
ใช่
ใช่มันพี่เอาเป็นว่าเราขุดโกน จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เฮ้ยชิล เร็วๆดิเร่งหน่อยเร่งหน่อยลิเวอร์พูลเครื่องจักรสีแดงเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย เสร็จแล้วเย้เสร็จแล้ว
โอ้ย
โก้เหลืออีกอัน
เหลืออีกหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอัน
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมาดูพี่
โอ้โห โคตรโชคร้ายอ่ะ
จริงๆเหลืออีกสองอันเลย
อ๋อโอเคก็นะ
ครับผม
นั่นแหละเกือบไปนะ ใช่ไหม
แย่ครับผมก็
นี่ลัคกี้บ็อกแมนยูอยู่อย่างนี้หนึ่งอัน เดี๋ยวลองเปิดดูดิ ไอ้ยาอะไรอ่ะ อ๋อก้มมาลองสุ่มกับพี่ไหม
มีอะไรไม่รู้นี่
นี่มันเป็นยาสุ่มเว้ย ยาลึกลับ
ไหนพี่
โอ้โห
โอ้
โอ้โก้โอ้โห
The Fat
โอ้โหยิ่งกว่า เนย์มาร์ก็นี่แหละโอ้โหโอ้โหโอ้โห
I'm the Flash
โอ้โหยิ่งกว่าซาร่า โอ้โหเดี๋ยวขอตายก่อน
ผมนี่ค้างเลย
โอเคครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับดิมคุงแล้วก็คุณโก้ครับกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเยี่ย
ครับผม Yeah.